กุฏิท้ายสุด ผู้ขาดปัญญาดำเนินชีวิตโดยให้กิเลสนำ เมื่อพระเอาชนะตัณหาในกายที่เดือดพล่าน เหมือนน้ำที่กำลังเดือดไม่ได้ ก็ถึงตายและเกิดความเสียหายตามมา วิญญาณคือความว่างเปล่า เป็นอากาศธาตุ ไม่มีตัวตนจับต้องไม่ได้ มองด้วยตาก็ไม่เห็น สาเหตุที่เราอาจมองเห็นวิญญาณหรือผี อยู่ที่จิตใจของเรานั่นเองเป็นผู้ปรุงแต่งขึ้นมาเอง ความตกใจความกลัว ทำให้เราสามารถสร้างมโนภาพให้ปรากฏออกมาตามใจที่กำลังหวาดระแวงอยู่ หากท่านยังข้องใจ ลองไปถามคนที่ตาบอดดูก็ได้ว่า เขากลัวผีไหม เขาต้องตอบทันทีเลยว่าไม่กลัว ก็เพราะเขาตาบอด มองไม่เห็นสิ่งต่างๆรอบกายนั่นเอง จิตใจเขาจึงไม่เกิดการปรุงแต่งขึ้นมา แต่ถ้าเป็นเรื่องบุญบาปหรือเวรกรรมแล้วก็ พวกเขาจะต้องกลัว บาปกรรม บุญ เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็จริง แต่เมื่อมันส่งผลออกมาสนอง เราจะเห็นได้ชัดเจน จับต้องได้ เจ็บปวดได้ เพราะร่างกายมนุษย์ คือที่อาศัยของวิญญาณ เมื่อร่างกายเกิดมีการบาดเจ็บ วิญญาณก็จะต้องร่ำร้อง ครวญครางอย่างเจ็บปวด ร่างกายเปรียบเสมือนบ้านที่เราอาศัยอยู่ เมื่อมีคนเอาขวานมาฟันเสาบ้านจะทำให้เราเจ็บปวด ตกใจร้องด่าว่าคนที่มาฟัน แต่ถ้าเขาฟันเสาบ้านคนอื่น เราก็คงไม่เดือดร้อน หรือเกิดมีโทสะจนร้องด่าออกไป ร่างกายก็เป็นเช่นเดียวกัน เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง ประมาณ สี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาแล้ว วัดยางหัก ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ขณะนั้นบริเวณรอบๆวัด ยังรกครึ้มด้วยพันไม้ต่างๆ ฝูงลิงและสัตว์เล็กๆ ยังมีให้เห็นอยู่ ความเจริญยังขยายไปไม่ถึง เพราะหนทางธุรกันดารอย่างมาก เป็นวัดที่อยู่ในป่าเกือบติดชายแดน การคมนาคมก็ต้องใช้เกวียนหรือเดินด้วยเท้า อันตรายในป่านั้นมีอยู่ทุกระยะของการย่างก้าว หมู่บ้านยางหักยังมีผู้อาศัยอยู่ไม่มากนัก อาชีพของชาวบ้านส่วนมากคือการทำไร่และหาของป่าออกมาขายหรือแลกเปลี่ยน ขณะนั้นในวัดยางหักมีพระภิกษุจำพรรษาอยู่เจ็ดรูป มีพระที่เพิ่งธุดงค์มาขอจำพรรษาใหม่สองรูป คือพระชุบกับพระม้วน ทั้งสองรูปอยู่ในวัยสี่สิบและสี่สิบสามปี ธุดงค์มาจากเมืองกาญ ทั้งสองรูปพักอยู่ในกุฏิเดียวกัน โดยใช้จีวรกั้นเป็นห้อง กุฏิก็ปลูกง่ายๆ ยกพื้นสูงราวๆเกือบสามเมตร บันไดขึ้นลงชักได้ และเป็นกุฏิที่ตั้งอยู่ท้ายสุดของวัดข้างๆป่าช้า พอมองออกจากกุฏิก็จะเห็นไม้ที่เขียนชื่อคนตายเรียงกันอย่างระเกะระกะ มีต้นไม้และหญ้ารกครึ้มไปทั่วบริเวณ วันหนึ่ง เวลาประมาณบ่ายสองโมง บริเวณป่าช้าปรากฏมีพระภิกษุสองรูป คือพระชุบกับพระม้วน กำลังช่วยกันจัดทำป้ายชื่อคนตายที่เอียงและก็ล้มให้ตั้งขึ้นอย่างเดิม รวมทั้งถางหญ้า เก็บเศษกิ่งไม้ใบไม้ เอาไปกองรวมไว้ที่หนึ่ง ตอนหนึ่งพระชุบได้เอ่ยกับพระม้วนขึ้นว่า ดูนี่สิคุณม้วน ศพนี้ตายตั้งแต่เป็นนางสาวอยู่เลย ชื่อนางสาวมะลิ ตายเมื่อไรไม่รู้ มันลบไปหมดแล้ว เฮ้อ ผมปวดฉี่ขอถ่ายออกหน่อย พูดจบ พระชุบท่านก็ถลกสบงนั่งตรงนั้นเลย เพราะจะไปหาที่ว่างๆก็คงยาก เนื่องจากร่องรอยมูลดินที่ฝังศพเต็มพืชไปหมด เสียงพระม้วนกระเซาว่า แหมคุณชุบ เฉพาะจะต้องมาตรงน้องสาวด้วยนะ นางสาว ระวังเถอะ สีกามะลิจะสยิว เมื่อได้เห็นปลาช่อนของคุณ พระทั้งสองรูปนี้ แม้จะเป็นพระธุดงค์และเคร่งในการปฏิบัติสมาธิเสมอๆ แต่จิตใจก็ยังไม่หมดไปจากกิเลสตัณหา ทั้งสองรูปเคยมีเมียมาแล้ว พระชุบนั้นเมียตาย แต่พระม้วนเมียไปมีผัวใหม่ นี่สิ ถึงจะแน่กว่า นางสาวปันนา อายุยี่สิบปี บอกว่าตายเมื่อไรไม่รู้ ดูไม้ป้ายชื่อค่อนข้างใหม่ ถ้าไม่เปลี่ยนไม้ใหม่ก็เป็นศพที่เพิ่งตายไม่นานนี้เอง แม้ ชื่อเพราะแบบไทยเดิม นามสกุลคงจะเป็นกะเหรี่ยงแน่ๆเลย สวยหรือเปล่าเนาะอยากเห็นจังเลย พูดอะไรอย่างนั้นคุณม้วน เดี๋ยวเกิดเธอมาได้ยินเข้า แล้วก็มาให้เห็นหรอก คุณจะวิ่งป่าราบไปเสียอีก พระชุบพูดยังไม่ทันจบคำ พลันปรากฏมีลมพัดกระโชกวูบเข้ามา พาเอากลิ่นกำยานและกลิ่นเหม็นหืนผสมเข้ามาด้วย ทำเอาพระทั้งสองรูปสะดุ้งมองซ้ายมองขวาอย่างหวาดหวาด เออสาวปันนาเขาคงจะรับรู้แล้วแหละ ระวังเถอะคุณม้วน คืนนี้เธออาจจะมาให้คุณเห็นก็ได้นะ พระทั้งสองรูปต่างคุยกันเรื่องโลกีจนเพลิน จนใกล้เวลาลงโบสถ์ซึ่งปลูกไว้เป็นโรงใหญ่ ยกพื้นหนึ่งศอก มีฝาด้านเดียวที่หลังพระประธาน นอกนั้นเปิดโล่ง พระชุบกับพระม้วนเข้าไปนั่งสวดมนต์อยู่หลังสุด ขณะที่สวดมนต์อยู่นั้น พระม้วนได้มองไปทางกุฏิที่ท่านจำพรรษาอยู่ พลันสายตาก็เห็น ตรงโคนต้นไม้ใหญ่ข้างกุฏิ มีร่างของหญิงสาว ยืนพิงต้นไม้อยู่ เธอสวมใส่ชุดคลุมของกะเหรี่ยง มองเห็นใบหน้าไม่ถนัดนัก เห็นแต่ว่าเธอมีผิวที่ขาวนวล ตัดกับสีน้ำเงินแก่ของชุดคลุม ผมยาวพาดมาทางบ่าขวาดำขลับ ในระยะ สิบถึงสิบสาม เมตร และบรรยากาศกำลังครึ้มลงอย่างนี้ ยากที่จะมองเห็นได้ชัดเจน พระม้วนสวดมนต์อยู่ แต่ตานั้นหันไปมองตรงที่ต้นไม้นั้นตลอด จนพระชุบสงสัยมองตามไปบ้าง แล้วหันมาถามพระม้วน พลางกระซิบถามว่า คุณม้วน มองอะไรกัน ผมมองอยู่ตั้งนานแล้ว ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ พระม้วนคิดว่าลาภลอยกำลังจะเข้าปากอยู่แล้ว ถ้าขืนบอกให้ใครรู้ มันจะเป็นเรื่องใหญ่ จึงแกล้งบอกไปว่า ผมมองเข้าไปทางป่าช้าโน่น แล้วคิดว่าวันนี้เราทำได้เรียบร้อยแค่ไหน วันต่อๆไปเราจะได้ไปทำอีก มองดูไกลๆมันโล่งตาดีนะ ไม่มีอะไรผิดแปลกหรอกคุณ กระทั่งออกมาจากพระอุโบสถ ความมืดสลัวยิ่งเพิ่มพูนมากขึ้น พระชุบนั้นไปบนกุฏิแล้ว แต่พระม้วนยังคงยืนพิจารณาอยู่ที่โคนต้นไม้ข้างกุฏิ เสียงพระม้วนพึมพำออกมาเบาๆ ถ้าใช่สีกา ปันนาแล้วก็ในราวสี่ทุ่มอาตมาจะมาคุยด้วย จะลงมาในร่างของคารวาส ขอให้สีกามาพบอาตมาด้วยนะ พลันก็มีลมเย็นพัดวูบผ่านร่างพระม้วนไป เหมือนว่าสาวปันนารับคำของท่านแล้ว พระม้วนจึงเดินขึ้นกุฏิเพื่อนั่งสมาธิทำใจให้สงบ แต่ตัณหานั้นมีอำนาจเหนือกว่า สมาธิของท่านจึงไม่ค่อยสงบ จนเวลาล่วงเลยถึงสี่ทุ่ม พระม้วนแอบมองไปที่พระชุบ ก็เห็นว่าจำวัดสนิทแล้ว พระม้วนจึงเตรียมแปลงร่างเป็นฆราวาสชั่วคราว โดยถอดจีวรออกเอากางเกงขาก๊วยมานุ่ง สวมใส่เสื้อหม้อห้อมสีน้ำเงินแก่ หยิบเอาน้ำอบไทยมาประพรมร่างกาย แล้วค่อยๆย่องลงจากกุฏิ ทันใด โคนต้นไม้ใหญ่ที่เลยข้างกุฏิออกไปเกือบห้าเมตร ก็พลันปรากฏร่างของหญิงสาวขึ้นมาลางๆและชัดเจนที่ใบหน้าของเธอ ทำเอาพระม้วนในเครื่องแต่งกายฆราวาสชะงักนิดนึง เอ๊ะ คนอะไรวะเหมือนมีแสงออกมาจากใบหน้า แต่สวยงามดังเทพธิดา ทำให้พระม้วนลืมความกลัว ไม่สนใจหรือสงสัยอะไรอีกแล้วเดินตรงเข้าไปหาเธออย่างใจลอย ท่านพี่เจ้าขา ฉันมาขอบใจท่านที่พี่ช่วยถางหญ้าและทำความสะอาดให้ฉันมาตอบแทนพระคุณท่าน ท่านต้องการสิ่งใดจากฉันก็เชิญตามสบายนะจ๊ะ โอ้โห เหมือนหมูที่ต้มสุกแล้ววางไว้ในจาน เราเพียงหยิบหมูมาจิ้มน้ำปลากินเท่านั้นเอง อีกอย่างที่โคนต้นก้ามปูนี้ ก็มีแคร่นั่ง และพื้นหญ้าอันอ่อนนุ่มเสียด้วยพระม้วนเดินเข้าไปจนชิดร่างเธอ สองแขนโอบไปรอบเอวคอด แล้วดึงร่างเธอเข้ามากอด ท่ามกลางความมืดสลัวของท้องฟ้านั่นเอง พอจะมองเห็นเงาสลัวของพระม้วนกำลังทำสิ่งหนึ่งอยู่บนพื้นหญ้าโคนต้นไม้โดยไม่สนใจกับสิ่งรอบตัวทั้งสิ้น แม้แต่มีสายตาอีกคู่หนึ่งแอบจ้องมองอยู่บนกุฏิ มีเสียงดังเล็ดลอดออกมาจากสายตาคู่นั้นเบาๆว่า คุณม้วนแกทำอะไรอยู่น่ะ เล่นวิตฐานอยู่บนพื้นหญ้าคนเดียว ขณะที่พระชุบ แอบมองพระม้วนเพลินอยู่นั้น พลันก็มีเสียงหวานเจื้อแจ้วเรียกท่านมาอีกด้านหนึ่งของกุฏิ หลวงพี่เจ้าขา มามัวแอบดูผู้อื่นอยู่ทำไมกันลงมาข้างล่างดีกว่าเจ้าค่ะ พระชุบสะดุ้งหันไปมองที่มาของเสียงเอ๊ะ โน่น ตรงต้นกฐินข้างกุฏิ พระชุบมองเห็นเงาสีดำสลัวร่างหนึ่ง มองแวบเดียวก็รู้ว่าเป็นผู้หญิง เพราะด้านหลังนั้นค่อนข้างโล่ง มีแต่พุ่มเสือหมอบและไม้ปักหลุมศพเท่านั้น สายลมพัดพาเส้นผมของหญิงผู้นั้นปลิวไสว เธอขยับเคลื่อนร่างเข้ามาใกล้ พร้อมกับส่งเสียงลอยทวนลมมาอีก ท่านเจ้าขา ฉันมาลิไงละจ๊ะ ฉันมาขอบคุณและตอบแทนพระคุณท่านด้วย ลงมาสิจ๊ะ แต่ท่านต้องเป็นฆราวาสชั่วคราวก่อนนะจ๊ะ โอ้ สวรรค์โปรด สายตาที่ชินกับความมืดค่อยชัดเจนขึ้น เพ่งตะลึงในร่างที่ยืนอยู่ เพราะมองไม่ค่อยเห็นชัดว่า เธอเหมือนไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่เลย เลือดแห่งตัณหาในกายพระชุบ วิ่งพล่านเหมือนน้ำกำลังเดือด สายตาเพ่งร่างเธอเขม็ง แล้วเอื้อมมือไปหยิบผ้าขนหนูสีส้มมานุ่ง ค่อยๆก้าวเดินลงมาข้างล่าง คล้ายถูกสะกด เธออ้าแขนเตรียมรับไว้แล้ว ร่างทั้งสองจึงผวาเข้าหากัน ไฟตัณหาวิ่งเข้าเผาผลาญ สติสัมปชัญญะพระชุบจนมืดไปหมด เวลาบ่ายสองโมงของวันรุ่งขึ้น มีชาวบ้านมานิมนต์พระไปสวดมนต์ทำบุญบ้าน เจ้าอาวาสได้มาตามพระชุบกับพระม้วน เพื่อนิมนต์ไปสวดมนต์ แต่ไม่พบพระทั้งสอง พบเพียงสบงมากองไว้หน้ากุฏิ ท่านเจ้าอาวาสสงสัยว่า เมื่อเช้ามืดก็ไม่เห็นพระทั้งสองออกไปบิณฑบาต และไม่ไปสวดมนต์ในโบสถ์ด้วย ท่านจึงเรียกพระอีกสองรูปให้ไปตามท่านเข้าไปในป่าช้า ลึกเข้าไปในป่าช้าราวๆแปดสิบเมตร บริเวณนั้นค่อนข้างโล่ง แต่เวลากลางคืนคงเดินลำบาก เพราะมีไม้ปักชื่อคนตายเต็มไปหมด ตรงโคนต้นมะกอกป่านั่นเอง สายตาของพระที่เดินตามเจ้าอาวาสไป ก็มองเห็นร่างของคนนอนคว่ำอยู่บนหลุมฝังศพสองร่าง คนทั้งสองเป็นผู้ชายแถมศีรษะโล้นด้วย ที่สำคัญทั้งสองแก้ผ้าล่อนจ้อน ตัวซีด เมื่อพลิกร่างให้หงายขึ้นมา นี่พระม้วนกับพระชุบนี่นา พระทั้งสองรูปเล่นวิตถารอะไรบนหลุมฝังศพ ของสาวปันนาและสาวมะลิ ท่านเจ้าอาวาสเข้าไปจับชีพจรดู ปรากฏว่าสมีม้วนสิ้นใจเสียแล้ว บนหลุมศพสาวปันนา ส่วนสมีชุบชีพจรยังเต้นอยู่แต่เบามาก เจ้าอาวาสจึงให้พระที่มาด้วยสองรูป ช่วยกันหามร่างของสมีชุบเข้าไปที่กุฏิ ทำการปฐมพยาบาลตามมีตามเกิดจนได้สติ แต่ขาดสัมปชัญญะเพราะความจำแตกกระจาย ยังไม่ถึงกับเป็นบ้า เพราะยังพูดกันรู้เรื่อง ส่วนศพของสมีม้วน ชาวบ้านช่วยกันตั้งศพสวดอภิธรรมสามคืนแล้วเผา นับตั้งแต่นั้นมากุฏิหลังนั้นก็คงมีแต่เพียงลุงชุบหรือตาชุบ ที่นั่งนั่งนอนนอนเดินพร่ำพูดอยู่คนเดียว โดยอาศัยข้าวก้นบาตรพระกินไปวันๆ และในวันดีคืนดี พระในวัดก็จะเห็นนายม้วนมายืนมองขึ้นไปบนกุฏิ พร้อมกับผู้หญิงอีกสองร่าง แล้วพากันเดินหายเข้าไปทางป่าช้า ทำเอาพระในวัดไม่กล้าย่างกรายเข้าไปใกล้กุฏินั้นตอนมืดๆอีกเลยโปรดติดตามเล่าเรื่องความลี้ลับชุดที่สี่ในคลิปต่อไป